สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Wiwi63 Channel จะมาแชร์เรื่องมือใหม่ทาสเหมียว ของมันต้องมี มีอะไรกันบ้างนะคะ ตามมาเลยจ้า คลิปนี้ก็เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับเพื่อนๆที่มีเจ้าน้องเหมียวตัวแรกนะคะหนึ่ง เจ้าเหมียวเหมียวนั่นเอง เจ้าเหมียวเหมียวของเรานะคะ ต้องมีก่อน จากนั้นเราก็ต้องมี สอง ตะกร้าสำหรับใส่เจ้าน้องแมวนะคะ แล้วก็มีแบบหลากหลายมากเลยตะกร้า เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆสาม คือผ้าต้องมีสองผืนนะคะเพื่อนๆ ผืนหนึ่งเอาไว้กันน้องฉี่น้องอึ แล้วก็อีกผืนหนึ่งก็เอาไว้สำหรับคุมตะกร้าเพื่อไม่ให้น้อง เพื่อที่ว่าน้องจะได้ไม่ตระหนกตกใจนั่นเองสี่ อาหารนั่นเอง อาหารก็มีทั้งแบบชนิดเปียกแล้วก็ชนิดเม็ดนะคะ ที่สำคัญสุดคือเราต้องรู้ว่าน้องเหมียวเราอายุเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะได้ซื้ออาหารให้เหมาะกับเจ้านายเหมียวของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะได้ไปฉีดวัคซีนถูกนะคะห้าก็จานชามใส่อาหารให้น้อง แล้วก็ใส่น้ำดื่มให้น้องค่ะหกกระบะทรายแล้วก็ทรายนะคะ เพื่อที่จะให้น้องแมวของเรานี่ค่ะ เขาอึถ่ายเป็นที่เป็นทาง แล้วก็รักษาความสะอาดสุขอนามัยที่ดีต่อน้องนะคะ แล้วก็เรื่องกลิ่นด้วย แล้วเขาก็มีหลายกลิ่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็เลือกตามกลิ่นที่เราชอบเลยค่ะเจ็ดนะคะ ก็คือที่ตักฉี่ตักอึนั่นเอง เพราะว่าเช้าๆมาเราต้องตื่นขึ้นมาตักอึตักฉี่ให้เจ้านายเหมียวของเรานั่นเอง แปดนะคะก็เป็นแชมพูค่ะ แชมพูก็มีทั้งสมุนไพร สมุนไพรก็จะช่วยกำจัดหมัดนะคะ ช่วยป้องกันไล่เห็บหมัด นะคะ แล้วก็แบบอ่อนโยนก็เลือกเอาตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แล้วที่สำคัญสุดนะ เวลาเราอาบน้ำให้เจ้าเหมียวของเราเนี่ย ต้องทำเบาๆ แล้วก็เป็นน้ำอุ่นๆนะคะ เหมือนอาบน้ำให้เด็กเลยค่ะ ยังไงอย่างนั้นเลย แล้วก็วิธีอาบน้ำนะคะ ก็ย้อนไปดูคลิปที่ Wiwi63 ได้ทำไว้แล้วนะคะ ก็คือมือใหม่หัดอาบน้ำครั้งแรกให้กับเจ้าเหมียวนะ นี่ก็ไปดูได้ค่ะ เก้าก็เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ ผ้าเช็ดตัวให้เจ้านายเหมียวของเรานะคะ ก็ดูที่ขนของน้องนะ ถ้าขนหนา ขนไม่ ขนไม่เยอะนะคะ ก็เลือก ก็เลือกผ้าให้เหมาะสมกับขนของเจ้าเหมียวนะคะ สิบนะคะ ก็คือแปรงหวีขนนั่นเอง แปรงก็มีหลายแบบนะคะ เพื่อนๆก็เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ การแปรงขนให้น้องเหมียวนะคะ เอ่อ เพื่อเป็นการลด ขนที่จะน้องกลืนขนเข้าไปในท้อง แล้วก็จะ เอ่อ พอมันเยอะๆขึ้นนะคะ ก็จะเป็นก้อน พอก้อนปุ๊บก็จะย่อย คือขนของน้องอะค่ะ เป็นก้อนแล้วก็จะย่อยไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบที่ลำไส้นะคะ บางทีน้องก็จะเหมือนจะอ้วกออกมาก็คือมันย่อยไม่ได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมาก เราต้องแปรงขนให้เขาเพื่อช่วย ขนที่หลุดร่วงออกไปอะค่ะ น้องก็จะได้ไม่กลืนเข้าไปติด ติดลิ้นน้องเวลาน้องเลียทำความสะอาดใช่ไหมคะ ก็จะได้ไม่ติดแล้วน้องกลืนเข้าไปค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ช่วยเขา เอ็ด กรรไกรตัดเล็บ อันนี้ก็สำคัญนะ เพราะว่าเล็บน้องจะคมมาก เราจะทำการตัดเล็บน้องก่อนอาบน้ำ หรือเราจะอาบน้ำก่อนตัดเล็บให้น้องก็ได้ การตัดเล็บเราต้อง ตัดส่วนปลายที่เป็นสีขาวเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นสีออกชมพูเราจะไม่ตัดถึง เพราะว่าจะเป็นการเข้าเนื้อน้องแล้วเลือดจะออกแล้วน้องก็จะเข็ดที่จะไม่อยากจะตัดเล็บเลย เพื่อนๆอยากจะเห็นว่าการตัดเล็บของน้องแมวเขาทำกันยังไง กดติดตามไว้เลยนะคะ อี พี หน้าจะมาตัดเล็บน้องแมวให้ดูค่ะว่าเขาตัดกันแบบไหนนะ สิบสอง เป็นพรมเช็ดเท้าค่ะ วิวิสะดวกที่จะเลือกเป็นพรมเช็ดเท้ามาให้น้องฝนเล็บนะคะ แล้วก็ที่ฝนเล็บของน้องเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบเยอะๆมากมายเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะคะ สิบสาม ของเล่น สำคัญมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นช่วงแรกๆเลยค่ะที่เราได้น้องเหมียวมาใช่ไหมคะ เราอาจก็ยังจะไม่ เอ่อคุ้นชินและน้องก็ยังไม่เข้าหาเราค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวเชื่อม นั่นก็คือของเล่นนั่นเองนะคะ เพราะว่าเรากับน้องก็จะได้มี กิจกรรมทำร่วมกันได้ แล้วก็ผูกมิตรกัน ระหว่างเจ้าของและก็น้องเหมียว เราก็เล่นกับเขานะคะ ตอนเช้าสัก สิบห้า นาที และก็ช่วงเย็นสัก สิบห้า นาทีนะคะ แล้วจากนั้นพอเราฝึกไปเรื่อยๆ น้องก็จะเข้ามาอ้อนเองค่ะ ต้องให้เวลาน้องด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ Wiwi63 Channel ด้วยนะคะ อีกหน่อยนะคะเพื่อนๆ สมบัติน้องก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่เราเห็นแล้ว เพื่อเจ้านายของเรานะคะ และและก็เพื่อความน่ารักของเขา เราก็จะสรรหามาถวายมาทูลหัวให้กับเจ้าเหมียวของเรานั่นเอง เพราะว่าเราเป็นทาสของเขาแล้วนะคะ เพื่อนๆดูเอาเถอะค่ะ นอนแบบเปิดอกสบายใจเขาแหละ พี่มาวินสุดหล่อไม่ได้ห่วงหล่อเลยครับ กับน้องดูสิคะซุกกันไปไหนก็ตัวติดกัน กินด้วยกัน นอนด้วยกัน เลือดแมวเหมียวไปด้วยกัน เมียวเมียวเมียว นี่ค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ เริ่มหลงรักเจ้าเมียวเหมียวกันหรือยังคะ พี่มาวินกับน้องมารวยค่ะ เพื่อนๆค่ะบางอย่าง ของเล่นบางอย่างนะคะ เราก็สามารถประยุกต์ให้น้อง เจ้าเหมียวเราเล่นได้นะคะ โดยไม่ต้องซื้อหานะคะ อย่างเช่นกระดาษค่ะ ขยำขยำให้เขาเขาก็เล่นกันสนุกสนานเลยค่ะ เห็นความน่ารักของเขาอยากมีสักตัวไหมคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อดูความน่ารักของเจ้าเหมียวสองหนุ่มนะคะเมียวเมียว